โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำไฮส่งเข้าร่วมแข่งขัน
ครับ
ตัวเลขสิบสี่สิบ ขึ้นสูงสูง ลงสตาตกไปไกลได้หลายๆขอที่นั่นเพชรโพนงัว จงโชคดีสาม สอง ไป
ไปลงไป ไปลงไปไปลงไปไปลงไปไปได้นะครับ ไปได้นะครับ เพชรโพนงัวนะครับ ลงไป
โพนงัวนะครับ มาจะใส่ผู้นี่
ล่างไปลงล่างไป ครับ ไปลงล่างไป ข้อเดินดีมากมากนะครับข้อสู่ข้อโจดีมากมากนะครับ
ข้อโยอยู่ตั้งห่าง
เพชรโพนงัวนะครับ
เดินขึ้นไปก็ยังเดินลงมาอีกอยู่
เบียดออกว่างหัวว่างหางเนี่ย เนี่ยเนี่ยเราได้หลายไฟมันจะไปเรื่อยๆไปไปไล่ ไฟสู่ข้อตั้งที่ไม่ได้หลาย
การวางหางเริ่ม
เบียดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ล้อหัวไฟแย้ม ทิศทางดี
เนี่ยกันว่างหางได้สุดยอดไฟบ้าง
ครับ
หัวไฟแย้มเปิด
กรรมการบรรยายเลยนะครับ คนยังวันได้ดับนะครับตอนนี้นะครับ หัวไฟเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
หางดี
หางดีนะครับ
ที่ไฟไปไล่ดิ
ผู้มาให้ขอผู้นั่นเอามันสกัดให้เด้อ
ครับเพชรโพนงัวนะครับ เพชรโพนงัวนะครับ เทพท่าโลนะครับโอ้ยนะครับเทพท่าโลนะครับมื้อนี้มาเต็มรูปแบบเลยนะครับ มาเต็มสูบเลยนะครับ เทพ ฮาโร่นะครับ นี่ครับ เรดาร์เต็ม นะครับเรดาร์เต็มกันมานะครับมื้อนี้นะครับ ครับผม
ต้องวนให้ได้ตลอดนะครับ
รอรุ่นเลยนะครับ เทพทาโร่นะครับ
ร้อยเก้าสิบพัน
นะนี่นะครับเจ้าของบังไฟนะครับเพชรโพนวัวหรือว่า ครับ ครับหรือว่าไรจอมขวัญนะครับในอดีตนะครับ นะครับ
มาบอ วิชาพิทาง
นี่นะครับโอ้ ครับเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ ไปถ่ายเลย
สองร้อยยี่สิบพัน
นี่นะครับ สวยงามนะครับผมนะครับมือต่อสี่ร้อยนะครับมือนี้นะครับ เออ ครับผมสวยงามสวยงามนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ขอบคุณครับผม ครับ เบามากๆนะครับ เพชรโพนงัวนะครับ เรื่องเลขสี่ร้อยเลยนะครับเพชรโพนงัวนะครับ
ครับโอ้เก่งนะครับไฟเก่งนี่ครับเป็นกำลังใจพี่น้องแฟนทางตามเด้อ ครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องแฟนทางตามพี่น้องแฟนทางไทยคือใจ จะตัวหาครับเรื่อง ครับที่สองนะฮะ ที่ร้อย
นี่บองสาวไฟ
ที่หาที่หาที่หา ว่ามันเป็นสีข้างไก่ ตามลงมา เออ สี่ร้อยสิบห้า